จะพาทุกคนนะครับมาดูน้องสาวคนลาวคนนี้นะฮะออกมาตอบคอมเมนต์มนุษย์ถ้ำเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับไปดูคลิปวิดีโอบางส่วนครับทุกคนนะนี่คือความคิดที่พวกกันดารพวกดักดานนะครับทุกคนไปดูพร้อมๆกันครับ
ทุกคน คูณสิมาตอบคอมเมนต์นี้เด้อ อ่า เลาเว้าว่า พังความไทย ไฟ ไฟไหม้เล้าข้าว ความหมายของเลาเหมือนซะว่า ฟังความคนไทยแล้วไฟไหม้เล้าข้าว แล้วข้อยอยากบอกเจ้าเด้อว่า คนไทยอะความคิดเขาดีมาก แนวใดมันสิมั่งสิมี ร่ำรวย มีเงินทอง อื้อหือ เขาลุยเลย เขาเฮ็ดแบบบ่แคร์หยังเลย แล้วเวลาออกไปไสมาไสกลางค่ำกลางคืน ก็บ่มีผู้ใดมาเว้ามาหยัง คือคนไทยอะนะ สุดยอดเลย บ่เห็นติบ้านเมืองเขาเจริญ <laughs> เจริญเบิดประเทศ แล้วคนไทย อ่า คนลาวเนาะ ใน อ่า แถวหมู่บ้านเราออกไปไสมาไสกลางค่ำกลางคืนก็ว่าออกไปหาผู้ชาย อันนี้คือนิสัยทางบ้านเรา เฮ็ดเราเฮ็ดอิหยังก็มีแต่แบบอิจฉาเขา เออ อิจฉาคนอื่น ย้านแต่เรามั่งเรามี พอเรามั่งมีก็อิจฉา เว้าจั่งซั้นจั่งซี้ บอกเลยว่าอันนี้คือคนทางบ้านเรา
นี่แหละครับทุกคนครับทุกคนได้เห็นคลิปกันแล้วพอจะเข้าใจความหมายไหมครับนะคำว่านะฮะที่เขาคอมเมนต์มานะเป็นภาษาลาวเดี๋ยวบ่าวเต้ยพลจะอ่านทวนให้ทุกคนฟังนะนะครับเชื่อคนไทยนะฮะ นะครับระวังจะไม่มีอะไรจะกินประมาณเนี้ยนะครับผมนะคือน้องคนนี้นะครับบ่าวเต้ยพลจะ พูดให้ทุกคนฟังคือผมก็ไปดูโปรไฟล์ของน้องนะในแอปดำของน้องนะครับทุกคนคือน้องก็ทำคอนเทนต์ตามภาษาวัยรุ่นตามภาษาผู้หญิงนะฮะที่กำลังเป็นสาวนะครับการแน่นอนนะฮะมีหนุ่มไทยมาจีบบางคนก็บอกว่าน้องสวยที่สุดสำหรับพี่บางคนก็บอกว่าน้องสวยจังเลยสาวลาวน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่พวกมนุษย์ถ้ำก็ออกมาคอมเมนต์ว่าอย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อคนไทยนะนะครับระวังนะเชื่อคนไทยนะระวังไฟไหม้เล้าข้าวนะนะครับคือความหมายว่าไฟไหม้ยุ้งข้าวเล้าข้าวเนี่ยคือมันจะตีแผ่ได้หลายอย่างนะครับทุกคนนะบ่าวเต้ยพลอยากจะบอกแบบนี้นะครับคืออ่ะสมมุติว่าคุณเชื่อคนใดคนหนึ่งนะแต่ระวังว่าคุณน่ะจะไม่ได้อย่างที่คิดนะระวังจะไม่มีอะไรกินนะชีวิตคุณอาจจะไม่มีอนาคตนะอย่าไปหลงคารมคนไทยมากอะไรแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่น้องเขาตอบโต้กับพวกมนุษย์ถ้ำลาวนะครับทุกคนนะที่พวกเต่าล้านปีเนี่ยก็ทุกคนได้เห็นและทุกคนคิดยังไงนะน้องก็ตอบนะฮะตามความเป็นจริงที่น้องอยู่ที่น้องได้สัมผัสกับคนไทยจริงๆนะแน่นอนครับน้องเป็นคนเจนใหม่นะครับทุกคนเป็นคนอ่ารุ่นใหม่นะครับเนาะเป็นคนลาวที่สมัยใหม่แน่นอนครับการคิดนะฮะด้านสมองหรือด้านการเรียนรู้นะครับแน่นอนครับนะครับคนเจนใหม่ก็จะคิดแตกต่างจากพวกมนุษย์ถ้ำพวกเต่าล้านปีนะฮะพวกยุคหินยุคไดโนเสาร์นะครับแน่นอนนะฮะความคิดแตกต่างกันแน่นอนและได้มาอยู่สังคมในเมืองไทยสังคมประเทศไทยสังคมที่เจริญแล้วแบบนี้โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าน้องยิ่งคิดไปไกลยิ่งคิดได้นะฮะยิ่งรู้นะครับทุกคนนะยิ่งฉลาดเอาง่ายๆพูดความเป็นจริงแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ คือบ่าวเต้พลได้เห็นน้องตอบคอมเมนต์แล้วก็สะใจดีนะนะครับทุกคนนะก็คือน้องบอกว่าอ่าถ้าคุณทำได้แบบคนไทยนะฮะแน่นอนประเทศชาติบ้านเมืองเจริญอยากให้คุณมาดูประเทศเขานะเจริญทุกหย่อมหญ้านะครับแล้วก็คนไทยเป็นคนเก่งเป็นคนขยันนะฮะสิ่งที่น้องพูดคือมันเป็นเรื่องจริงและน้องก็ได้สัมผัสได้อยู่ที่ประเทศไทยจริงๆนะครับนะแต่ว่าพวกมนุษย์ถ้ำนะครับ คือคนเหล่านี้นะครับผมว่านะประเทศไทยยังไม่เคยมาด้วยซ้ำไปนะครับก็อยู่แต่ลาวแหละครับนะพูดคำไหนไม่เป็นหรอกครับคนเหล่านี้ก็ได้แค่ซมเซยซมเซยนะครับซมเซยยินดีนะฮะแค่นั้นครับผมนะคิดอะไรไม่เป็นนะฮะพูดอะไรไม่เป็นนะฮะเพราะว่าทำไมถึงแบบนั้นหนึ่งนะครับนะคนเหล่านี้นะครับทุกคนนะอายุนี่อย่างแน่นอนแหละห้าหกสิบขึ้นไปนะครับทุกคนนะเล่นโซเชียลถามว่าเล่นเป็นไหมเล่นเป็นครับคนกลุ่มนี้นะเล่นโซเชียลเป็นนะฮะแต่ว่าไม่หาสิ่งที่มันมีประโยชน์กับสมองกับชีวิตนะครับผมนะเอาแต่จ้องนะครับจ้องจะไปจับผิดคนนู้นคนนี้นะฮะเฮ้ยเขาไปอยู่ ประเทศอื่นคนลาวไปอยู่แล้วเป็นยังไงนะเขาพูดอะไรบ้างเกี่ยวกับประเทศนี้นะก็คอยแซะคอยนะฮะต่อว่านะครับนะคือไม่ดูนะคือมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ยไม่ดูว่าเอ้ยโลกเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะผู้คนเขาอยู่กันยังไงเขาใช้ชีวิตกันยังไงเขาแข่งขันกันยังไงทุกวันนี้เขานะหาเงินกันยังไงคนเหล่านี้เขาจะไม่รู้นะครับทุกคนนะพวกมนุษย์ทำลาวเนี่ยเขาจะไม่รู้เขาก็จะหมกมุ่นนะอยู่แต่กลุ่มของเขาอยู่แต่ในถ้ำอยู่แต่ในรูนะครับนะคืออยู่ที่ในมุมแคบๆนะไม่ยอมนะฮะออกมาเจอคู่คนแล้วก็ไม่ยอมเปิดใจมองโลกกว้างนะครับคือคนเหล่านี้ทำให้สังคมเนี่ยแบบน่าอยู่นะส่วนตัวของบ่าวเตพลอันนี้พูดตรงๆนะทั้งแม้ผมเป็นคนลาวนะแต่ผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวเองก็ไม่ชอบอยู่แล้วคนที่มีความคิดแบบนี้นะครับทุกคนนะเที่ยวไปต่อว่าคนนู้นคนนี้ว่าคนไทยเออไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ทั้งที่จริงพวกคุณยังไม่เคยมาสัมผัสประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับทุกคนนะนะครับ ถ้าคุณมาสัมผัสแล้วคุณจะรู้ว่าคนไทยเป็นคนยังไงนะครับทุกคน บ่าวเต้พลกล้าการันตีได้เลยนะคุณดูง่ายๆนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะแค่ประชากรก็กี่ล้านคนแล้วและประชากรที่มาจากประเทศอื่นนะครับต่างประเทศที่มาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายครับทุกคนนะนะครับคอนโดที่คนไทยสร้างเต็มประเทศไทยเนี่ยนะฮะต่างชาติอยู่เยอะมากนะอันนี้พูดตามความเป็นจริงที่ที่บ่าวเต้พลได้เห็นนะครับนี่แหละสิ่งที่มันยืนยันเราไม่ต้องไปหาอะไรมาข้อมูลหรือว่าหาอะไรมาพิสูจน์เราเห็นจากตาเราเองว่าเออประเทศไทยสังคมเขาเป็นยังไงนะครับทุกคนนะเป็นสังคมที่เจริญเป็นสังคมที่พัฒนานะครับเหมือนน้องสาวลาวคนนี้บอกเลยนะครับและบ่าวเต้พลก็อยากให้ทุกคนไปติดตามให้กำลังใจน้องนะครับนะน้องก็เป็นเด็กนะฮะเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่ามีความฝันนะครับมาทำงานที่ไทยแล้วก็นะฮะก็มี ความคิดที่อยากทำคอนเทนต์ลงแอปดำนะฮะนะครับก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับทุกคนนะแต่ความคิดน้องก็คิดดีแหละนะครับนะออกมาตอบโต้พวกมนุษย์ถ้ำพวกมนุษย์เต่าล้านปีพวกยุคไดโนเสาร์แบบนี้นะครับถ้าความคิดของบ่าวเต้ยพลนะส่วนตัวนะครับถ้าคนเหล่านี้เนี่ยนะฮะดับสลายหายไปจากสังคมบ้านผมนะผมเชื่อนะว่าประเทศชาติบ้านผมเนี่ยจะไปไกลกว่านี้นะครับผมนะผมเชื่อแบบนี้เลยเอาจริงๆนะครับทุกคนนะเพราะว่าคนเหล่านี้มันถ้าอยู่นะฮะก็แค่ถ่วงความเจริญนะครับไม่ได้สร้างประโยชน์ให้อะไรกับคนลาวเลยนะครับทุกคนนะคือความคิดแบบนี้นะครับทั้งที่จะเออนะเห็นเขามาทำงานในไทยเห็นคนไทยเนี่ยเขา นะฮะทักทายคนลาวนะฮะ เราจะยินดีกับเขาว่าเฮ้ยเนี่ยเราไปอยู่ประเทศเขานะแต่ทำไมเขาทักทายเขาอ่าอยาก อ่าทำความรู้จักคนลาวนะ เออเขาไม่ได้รังเกียจเรานะคิดแบบนี้นะฮะทั้งที่จะคอมเมนต์ในทางที่ดีว่าเออน้องไปหนูหรือว่าลูกไปอยู่บ้านเขาทำตัวยังไงให้เป็นให้น่ารักอย่าไปสร้างความเดือดร้อนอะไรก็ว่าไปสิ่งที่มันดีๆนะครับทุกคนแต่อันนี้ไม่ใช่นะอย่าไปเชื่อคนไทยนะนะระวังจะไม่มีกินนะระวังจะไฟไหม้เล้าข้าวนะอะไรประมาณนี้ทุกคนนะคือความหมายเนี่ยมันตีแผ่ได้หลายอย่างนะ ถ้าให้บอกแต่พลตีแผ่มันหลายอย่างนะครับคำเนี่ยนะฮะเป็นคำที่แบบไม่ค่อยดีเลยนะครับทุกคนนะคือนี่แหละนะความคิดของพวกที่ไม่เคยออกมาข้างนอกมาผจญภัยโลกภายนอกนะครับทุกคนนะคือนะคนลาวมาอยู่ที่ประเทศไทยก็หลายแสนคนนะครับและก็มีเจ้านายไทยนะครับนะที่คอยให้เงินเดือนที่คอย support นะครับนะแน่นอนครับนะสิ่งเหล่านี้คนลาวเราก็รู้ดีแก่ใจนะครับว่าเออคนไทยเป็นยังไงนะครับทุกคนเนาะสำหรับวัยรุ่นสมัยใหม่แบบบ่าวเต้ยพลนะยุคใหม่นะฮะยุค gen ใหม่นะฮะยิ่งแบบเข้าใจยิ่งอยากมาที่ประเทศไทยนะฮะบางคนนี่มาอยู่ประเทศไทยจนไม่อยากกลับนะทุกคนนะอยากอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะเหมือนล่าสุดนะ เหมือนน้องคนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเห็นไหมทุกคนนะเขากล่าวถึงหน่อยนะฮะขอนอกประเด็นหน่อยที่น้องเขาอ่าเตะฟุตบอลนะฮะเจ็ดคนนะฮะแชมป์เจ็ดสีอะไรนี่แหละครับนะน้องที่พ่อแม่เป็นคนลาวแล้วมาทำงานที่ไทยแล้วก็ให้น้องเนี่ยมาเรียนที่ไทยนะครับน้องยังบอกเลยว่าเนี่ย ถ้าได้สัญชาติไทยไหมน้องก็บอกว่าเอานะและถามน้องว่าอยากเตะบอลที่ไหนอยากเตะที่ไทยนะครับแน่นอนนะคือความคิดของเด็กสมัยใหม่อันนี้ผมชื่นชมนะหนึ่งเลยคือความคิดของคนเราไม่ปิดกั้นนะครับผิดหรือถูกเราไม่รู้แหละแต่ความคิดของเขาคงถูกในมุมมองของเขาเพราะว่าเขาเป็นคนตัดสินใจชีวิตของเขาเราจะไปบังคับไม่ได้นะครับแน่นอนคือบอกแต่พลคิดแบบนี้นะครับทุกคนนะคืออนาคตเนาะแน่นอนครับเมื่อน้องมาอยู่ประเทศไทยน้องเห็นอนาคตและก็คนไทยก็ส่องแสงสว่างให้น้องส่องไฟมาหาน้องนะครับถ้าอนาคตน้องเล่นเก่งขึ้นนะฮะ ค่าตอบแทนนะครับแน่นอนนะทำให้ครอบครัวชีวิตญาติพี่น้องดีขึ้นแน่นอนนะฮะถ้ากลับไปที่บ้านผมเนาะนะฮะจะมีค่าตอบแทนแบบนี้ไหมพูดถึงนะนะครับพูดถึงอันนี้คือความเป็นจริงที่น้องเขาพูดอันนี้ขอเอ่ยถึงหน่อยนะครับทุกคนนะโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้พี่ๆคิดเห็นยังไงนะครับทุกคนนะฝากทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะบ่าวเต้ยพลด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็นะฮะเรื่องราวของมนุษย์ถ้ำลาวนะฮะยังไม่จบไม่สิ้นโผล่มาอีกแล้วครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับผมสำบายดีสวัสดีครับ